กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่อง saow saow in Sweden ยามมาโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะ วันนี้ชามใหญ่ชามโต จานบ่มีนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ จัดหนักนะจ๊ะเนาะ บ่รู้ว่าสิกินหมดหรือเปล่า ก็บ่ว่ากันนะจ๊ะ กินไม่หมดไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก็พอซาเหลือหน่อยอยู่ส่ำนี้นะจ๊ะนะ <laughs> มาจ้ะทุกคนจ้ะ เว้าหลายก็แย่ห่างนะจ๊ะเนาะ มา ตำส้มตำบาทานะจ๊ะเนาะ นั่น ชิคกี้ฟีสนะจ๊ะเนาะ <laughs> แล้วก็นูเดิลนะจ๊ะ หรือว่าขนมเส้นนี่เองนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่จ้ะทุกคนจ๋า แคบหมูทอดมื้อเช้านะจ๊ะเนาะ กับปลาทอดจ้ะทุกคน นะจ๊ะเนาะ ฟราย ฟราย ฟิช อีโอ๊ย เว้าภาษาลาวดีกว่านะจ๊ะเนาะ ปลาแซลมอนทอด แซ่บแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ มา มาจ้ะทุกคนจ๋า เว้าได้กันยังห่างนะจ๊ะเนาะ แซ่บ มา สดโกกๆ เลยจ้ะเนาะ คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋าทุกคน ว้าว โอ้โห ตามเคยจ้ะทุกคนจ๋า เหยียบมันเค็ม <laughs> โอ้ เผ็ด ว้า โอ้ มา โอ้ แคบหมูไว้ข้างล่าง โอ้ย นี่ผักอิหยังบุเนี่ย ลองซื้อมากินเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เจ็บ แข้วก็บ่ค่อยดีจ้ะทุกคนจ้ะ ปลา มา ของดีอยู่ข้างล่าง ตอนบักหุ่ง บ่กล้าใส่พริกหลายนะจ๊ะนะทุกคนจ้ะ ย้านเจ้าของเผ็ดนะจ๊ะนะ มาสิมา มาจอยกัน จอยกัน <laughs> แซ่บ เนี่ย กินไปกินมาก็เริ่มเค็มแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ห้วย ปลาแดกหยังมาเค็มแท้ ว้าว แซ่บ ปลาเค็ม มะระแซ่บโพดโพ ขม โอ้ กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้ว เค็มพร้อมอีกต่างหาก ห่วย ก้าง ว้าว ว้าว ก้าง แคบหมูแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ ว้าว ตำบักส้มหยังมาหลายแท้ที่เนี่ย กินบ่หมด ทุกคนจ๋า สาวน้อยว่าตำหน่อยเดียว คือมาหลายแท้ ตำบักส้มแม่ พ่ออีแม่เอ้ย คือบ่หมด ว้าว คำน้อยลงน้อยลงแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า ได้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ กินบ่หมดจ้ะทุกคนจ๋า 15 นาทีแล้วเนาะจ้ะเนาะ 16 นาทีเนาะจ้ะเนาะ กินเนาะจ้ะเนาะ กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง saow saow in sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ที่กินบ่หมดจ้ะทุกคนจ๋า หิวหลาย ก็กินได้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ กะหนักไปทางบาทาไก่เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย